ครับ ก็สวัสดีพี่ๆ น้าๆ ชาวยูทูบครับ ครับผม มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งการไถนาครับ รถไถส้มครับพี่น้อง ก็เก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อย ก็มีการไถกลบต่อฟางนะครับ ดินก็เป็นดินเหนียวครับพี่น้อง ก็ไถยากอยู่ครับ ดินบ่ทันได้แห้งครับ เจ้านาเพิ่นก็ได้จ้างมาไถนาครับ รถก็เป็นรถ L3608 นะครับ รุ่น SP ครับ ผานครับ ผาน 5 ใบ 22 ครับพี่น้อง ไถบ่เข้าเลย ก็เฟืองหลายครับ ฟางหลายโพด ไถบ่เข้าปานใด ไร่ 250 ครับ ไร่ 250 นั่นก็รถผมครับ ท่อรถไถก็ดังโพด ส่ำรถฟอร์ดนั่นล่ะ ใบผานเบิดก็เลย ใส่เสาปูนครับพี่น้อง อยู่ด้านหลังก็ได้ น้ำหนักก็ประมาณเกือบ 70 โลนั่นแหละ ไถเข้าอยู่ครับ ตอนนี้อะ แล้วก็เปลี่ยนผานใหม่กับใบ 22 อะ เหลือหลายอยู่ก็ไถเข้าอยู่ครับ มันเป็นนาดำครับพี่น้อง ไถง่ายอยู่ ที่แต่มันแข็งนะครับ แต่ปีนี้ก็มันอาจจะเป็นคลิปแรกครับ ของการไถกลบต่อฟางครับพี่น้อง นะครับ เพิ่นไถเกียร์ 3 ครับ ไถได้คือกันครับ เกียร์ 3 ก็ได้ ดินมันซุ่มแฮงก็ไถบ่ได้ครับ ไปบ่รอดครับ รถกะดับคือกันนั่นล่ะ เครื่องยนต์ครับ ไร่ละ 250 ครับพี่น้อง แต่สองคันก็ตกอยู่ประมาณ เต็มที่บ่เกิน 25 ไร่ครับ ที่นาดอนนี่ก็ที่นาดอนครับ บ่ใหญ่ปานใด ไฮ่ละ 3 ไร่ครับ สองคันไปนำกันนะพี่น้องนะ ลั่นขนาดครับพี่น้องครับ ไล่คู่กัน เสียงก็ดังโพด ยังเป็นขี้ตมอยู่เลยครับพี่น้องครับ กล้องผมก็เป็นสั้นๆในจักน้อยครับพี่น้องบ่มีคุณภาพปานใด ฝากติดตามกันไว้นะเด้อครับ มือใหม่หัดเฮ็ดครับ รถผมก็บ่ได้ใหญ่ครับรถ36รถน้อยๆครับ ถ้าเป็นพวก50นั่นก็ไถดีกว่าเก่าอยู่ครับ ผานใหญ่ครับไถฟางได้ง่ายครับ แต่ก็ คนแถวนี้ก็นิยมรถประมาณ40ครับอยู่แถว บ้านผมก็ได้50ก็มีอยู่แต่บ่หลายปาน แถวนี้ครับ เพิ่นว่ามันใหญ่โพดครับแต่ก็จั่งใดก็บ่รู้แต่ผมก็มักอยู่ครับ50ก็ได้ ใหญ่ดีครับ36ก็ใช้งานดีอยู่ครับ ไถกบตะฟาง เฮ็ดปุ๋ยในดินครับพี่น้อง บ่ทันไถก็มันสิเป็นแบบนี้ครับถ้าไถแล้วมันก็คล้ายๆกันนะครับมันก็ หมกฟางไว้ครับเฮ็ดปุ๋ยครับเฮาสิบ่เปลืองปุ๋ยหลายปานใด น้ำมันช่วงนี้ก็อยู่ประมาณ ลิตรละ25 บาทครับก็หมดประมาณ700ต่อมื้อครับรถไถ ก็กินเปลืองอยู่เด้ครับประมาณ700ครับ เบิดมื้อ700กว่าบาทบางครั้งก็800ครับ ไถก็อยู่ที่ประมาณ คันหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ14ไร่ครับ15คันไถง่ายก็ได้ เต็มที่ก็ว่าแปลงนาบ่ใหญ่ก็ประมาณ12ไร่ครับพี่น้อง เจ้าของนาเพิ่นก็ปั่นคันนาอยู่ครับปั่นคันไถนา น้ำเพิ่นช่วงนั้นน้ำแห้งครับขาดหมดเลย กล้องบ่ดีปานใดครับกล้องโทรศัพท์ครับว่าสิ หาโทรศัพท์กล้องดีๆมาใส่อยู่ครับ เข้ามาชมก็ฝากการติดตามนั้นไม่เด้อครับพี่น้อง บ่มีสาระหลายปานใด นาแถวนี้ก็มีแต่โคกครับ บ่แม่นนาลงครับ นาโพนนี่แหละครับ แต่มันก็แปลงใหญ่อยู่ มื้อนี้ก็วันที่ 19 ธันวาครับ 2563 ครับ ใกล้ปีใหม่ครับ สำหรับฝากไว้ก็คือ ช่วงปีใหม่ก็พากันระวังรถระวังเรือแหน่เด้อครับ อุบัติเหตุมันหลายครับ รถก็หลายแล้วซุมื้อนี้ก็ได้ บ่สิเป็นรถไถ รถยนต์ รถมอไซค์ รถอันใดก็ได้ บ่แม่นเครื่องบินก็ระวังเด้อครับ เดี๋ยวสิพาบินกันและชนกันนะ เจ็บบ่รู้เรื่องครับ ตายนำ โปรดระมัดระวังการขับขี่อย่างปลอดภัยครับ บ่มีหยังหลายครับ วันนี้ก็ได้มาไถนาคู่มื้อ ผมก็โรงเรียนนำ มื้อใดบ่อยู่ก็ให้พ่อมาไถนานำ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ